ผมศาสตราจารย์ดรชาญณรงค์ พรรุ่งโรจน์ประธานอนุกรรมาธิการผู้สูงอายุคนพิการและผู้ด้อยโอกาสสถานการณ์คนพิการในประเทศไทย พบว่าตัวเลขคนพิการในประเทศไทยที่ขึ้นทะเบียนปัจจุบันมีจำนวน สองล้านสองแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยห้า คน คิดเป็นร้อยละ สามจุดสามห้า ของประชากร ในขณะที่ผลการสำรวจความพิการพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของสำนักงานสถิติแห่งชาติพบว่าประเทศไทยมีคนพิการจำนวน สี่ล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นสองพันสองร้อยเก้าสิบเอ็ด คนคิดเป็นร้อยละหกของประชากร สะท้อนให้เห็นว่ายังมีคนพิการที่ตกหล่นไม่ได้รับความช่วยเหลือหรือสวัสดิการจากภาครัฐซึ่งสาเหตุหลักมาจากการกำหนดนิยามคำว่าคนพิการวัตถุประสงค์ของการสำรวจและกฎหมายที่ได้รับมอบหมายให้กำกับดูแลของแต่ละหน่วยงานมีความแตกต่างกันด้วยเหตุนี้คณะกรรมาธิการจึงให้ความสำคัญกับการมีบัตรประจำตัวคนพิการเนื่องจากเป็นจุดเริ่มต้นที่จะทำให้คนพิการได้รับสิทธิสวัสดิการและความช่วยเหลืออย่างครอบคลุมทั่วถึงและเท่าเทียม จากการศึกษาของคณะกรรมาธิการได้ข้อสรุปปัญหาและข้อเสนอแนะสี่ประการดังนี้ ประการแรกคือเรื่องการกำหนดคำนิยามคำว่าคนพิการและการประเมินการรับรองความพิการโดยแบ่งเป็นปัญหาดังนี้ หนึ่ง ส่งเสริมและพัฒนาชีวิตคนพิการ พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบ นิยามคำว่าคนพิการไว้ในมาตราสี่ คนพิการหมายความว่าบุคคลซึ่งมีข้อจำกัดในการปฏิบัติกิจกรรมในชีวิตประจำวัน หรือเข้าไปมีส่วนร่วมทางสังคม เนื่องจากมีความบกพร่องทางการมองเห็นทางการได้ยินทางการเคลื่อนไหวทางการสื่อสารจิตใจอารมณ์พฤติกรรมสติปัญญาการเรียนรู้หรือความบกพร่องอื่นใดกับมีอุปสรรคในด้านต่างๆและมีความจำเป็นเป็นพิเศษที่จะต้องได้รับความช่วยเหลือด้านใดด้านหนึ่งเพื่อให้สามารถปฏิบัติกิจกรรมในชีวิตประจำวันหรือเข้าไปมีส่วนร่วมทางสังคมได้อย่างบุคคลทั่วไป ทั้งนี้ประเภทและหลักเกณฑ์ที่รัฐมนตรีกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ได้กำหนด ไว้กว้างขวางและครอบคลุมทั้งในทางการแพทย์และนัยยะทางสังคมคืออุปสรรคหรือข้อจำกัดของการดำรงชีวิตแต่ประกาศของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เรื่องประเภทและหลักเกณฑ์ความพิการยังไม่ครอบคลุมนิยามตามที่บัญญัติไว้ในกฎหมายและการวินิจฉัยการตรวจประเมินความพิการยังมุ่งเน้นให้น้ำหนักไปในทางการวินิจฉัยด้านการแพทย์หรือความเห็นทางการแพทย์มากกว่าปัจจัยอื่น สอง จากข้อมูลสาเหตุความพิการ เกือบร้อยละแปดสิบ ไม่ได้มีการระบุสาเหตุของความพิการที่แน่ชัดส่งผลให้กรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการไม่สามารถกำหนดนโยบายในการใช้มาตรการเชิงรุกเพื่อป้องกันการเกิดความพิการได้ สาม การประเมินและรับรองความพิการบางประเภทโดยเฉพาะคนพิการที่มีความบกพร่องทางการเรียนรู้ คนพิการบกพร่องทางสติปัญญาต้องใช้ระยะเวลาในการประเมินยาวนาน ประกอบกับปัญหาแพทย์ที่มีความสามารถในการวินิจฉัยไม่เพียงพอทำให้คนพิการเหล่านี้เสียโอกาสในการขึ้นทะเบียนคนพิการเพื่อเข้าถึงสิทธิต่างๆ สี่ ปัญหาการประเมินความพิการไม่ตรงกับความเป็นจริง เช่นบุคคลที่มีความพิการทางออทิสติก ถือว่าเป็นประเภทเจ็ดแต่เวลาประเมินกลับกลายเป็นเป็นประเภทสี่ซึ่งเป็นพิการทางด้านจิตใจหรือพฤติกรรม หรืออาจจะประเมินผิดไปเป็นประเภทห้าเป็นพิการทางสติปัญญาขอเสนอแนะการกำหนดนิยามคนพิการและประเมินพิการดังนี้ หนึ่ง กระทรวงพม.กระทรวงศึกษาธิการและสถาบันสิรินธรเพื่อการฟื้นฟูสมรรถภาพทางการแพทย์แห่งชาติควรเร่งปรับปรุงประกาศกระทรวงประเภทและหลักเกณฑ์ความพิการและที่สำคัญคือคู่มือการวินิจฉัยและตรวจประเมินความพิการให้สอดคล้องและเป็นไปในทิศทางเดียวกัน สอง กระทรวงพม.และกระทรวงสาธารณสุขควรจัดอบรมทักษะการตรวจประเมินความพิการทางการแพทย์ให้กับแพทย์ที่ยังไม่มีความเชี่ยวชาญในการตรวจประเมินและวินิจฉัยความพิการเพื่อให้คนพิการได้รับการประเมินที่ถูกต้องตรงตามประเภทความพิการ และทำให้คนพิการสามารถเข้าถึงการรับการประเมินได้ง่ายขึ้นตลอดจนการอบรมประเมินในส่วนอุปสรรคหรือข้อจำกัดของการดำรงชีวิตเพื่อให้มีการประเมินความพิการทางสังคมได้อย่างถูกต้อง